การท่องเที่ยวในช่วง 5 วันที่ผ่านมาของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ปีนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเดินทางเข้ามาในหลากหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งมีการจัดงานขึ้นค่ะ และบริเวณในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ คือแยกธนาคารชาร์เตอร์ ซึ่งมีการจัดงานขึ้นเช่นกันค่ะ คาดว่าเงินสะพัดในพื้นที่นะคะ ไม่ต่ำกว่า 7,000 ล้านบาทค่ะ ถ่ายรูปเช็คอินเมื่อมาถึงจังหวัดภูเก็ต นั่นคือแยกธนาคารชาร์เตอร์ ถนนพังงา ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต และจุดถ่ายภาพสุดปัง มุมธนาคารชาร์เตอร์สุดฮิตกับอักษรจังหวัดภูเก็ต ที่ได้มีการตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูป ให้ได้รู้ว่ามาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้ว จากซอฟต์พาวเวอร์สู่การเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของโลก ซึ่งบริเวณย่านเมืองเก่าภูเก็ต ได้จัดงาน Water Festival 2024 เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย เพื่อร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณี และวันนี้ได้มีนักท่องเที่ยว ต่างเดินทางมาท่องเที่ยวเดินทางไกลมาจากจังหวัดปัตตานี และเลือกที่จะมาถ่ายรูปที่จุดเช็คอินแห่งนี้
ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ การสัญจรก็คือสะดวกค่ะแล้วก็ที่พักก็สบายนะคะก็มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะแล้วก็ในตัวเมืองค่ะก็สวยงามค่ะแล้วก็มีประวัติศาสตร์นะคะน่าติดตามค่ะก็เลยชอบมาเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ
จากเชียงรายค่ะ มาถึงเมื่อคืนนี้ เที่ยวที่โอทาวภูเก็ตเสร็จแล้วก็จะไปป่าตองค่ะเน้นทานค่ะ อยากทานของอร่อยอร่อย
และย้อนไปดูบรรยากาศที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีหรือลานมังกร ได้จัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ภูเก็ต ที่ยกขบวนนำของอร่อยอาหารพื้นเมืองจากทั้ง 3 อำเภอของจังหวัดภูเก็ตมากว่า 60 บูธมาให้ผู้เข้าร่วมงานได้มาชิมช็อปกัน และมีการก่อเจดีย์ทรายตกแต่งเอาไว้สร้างสีสันให้กับงานได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แม่ค้าที่นำอาหารพื้นเมืองมาให้ได้ชิม ได้สวมใส่เสื้อเคบายาหรือบ้าบายะหยา ชุดพื้นเมืองสตรีภาคใต้ และสวมใส่เสื้อลายดอกด้วย ซึ่งประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม รายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโก
เนื่องจากที่รัฐบาลได้เล็งเห็นนะครับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องในพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวได้มาเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนานรื่นเริงประกอบกับต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมเนี่ยภูเก็ตเองเรามีอะไรในการจัดงานครั้งนี้ตีมานของเราเนี่ยคือแต่งเคบายาหรือว่าบ้าบายาหยานะครับเพื่อให้สอดรับนะครับในการขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในปี 67 นะครับซึ่งจะประกาศเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกาย
ส่วนบรรยากาศที่วัดฉลองมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติต่างพากันมากราบไหว้ปิดทองรูปเหมือน พระครูวิสุทธิวงศาจารย์หรือหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อช่วงและหลวงพ่อเกลื่อมทำให้บริเวณวัดฉลองคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาไหว้พระเพื่อขอพรจากหลวงพ่อแช่ม พระคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวภูเก็ตเคารพสักการะ ได้ช่วยคุ้มครองให้ชีวิตมีความสงบสุขตลอดปีใหม่ไทย ขณะที่บรรยากาศสงกรานต์ในยามค่ำคืนอย่างงานสงกรานต์โนแอลภูเก็ต 2024 หนึ่งใน 15 งานสงกรานต์ทั่วประเทศ ของงานสงกรานต์วิถีไทย สนุก ปลอดภัย ไร้ความรุนแรง ปลอดแอลกอฮอล์ จัดขึ้นที่ถนนดีบุก หน้าลำไลอเวนิว จังหวัดภูเก็ต คืนพลังมหาชนโนแอล เดินทางเข้ามาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันเนืองแน่น ตลอดช่วงการจัดงาน นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่า 50,000 คน โดยทางเข้างานมีการตรวจคัดกรองมาตรการผู้เข้าร่วมงานก่อนเข้างาน โดยห้ามนำแอลกอฮอล์นำกระท่อม บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และกัญชาเข้ามาในงานอย่างเด็ดขาด และห้ามใช้แป้ง สี รวมถึงห้ามพกพาอาวุธ และห้ามการทะเลาะวิวาท และอีกหนึ่งบรรยากาศสงกรานต์คืนสุดท้ายในจังหวัดภูเก็ต หนาแน่นด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ในงานสงกรานต์บิกินี่บีชวอลที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต ซึ่งจัดเป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยยกระดับซอฟต์พาวเวอร์เทศกาลสงกรานต์ไทยต่อเนื่อง 3 วัน ตลอดช่วงการจัดงานมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากว่า 100,000 คน ถือเป็นการปิดท้ายงานสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอย่างยิ่งใหญ่ และเป็นการประกาศการจัดงานมหาสงกรานต์จังหวัดภูเก็ต ที่พร้อมสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็น Festival Hub of Asia ด้วยการนำกิจกรรมที่หลากหลายมารวมไว้ในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์เพื่อชูอัตลักษณ์ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย ที่ทั้งคนไทยและต่างชาติให้การยอมรับ และเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากในทุกพื้นที่ โดยจังหวัดภูเก็ตมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 7,000 ล้านบาท
ในช่วงสงกรานต์ 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 เมษายนนี้นะครับจำนวนเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 260,000 กว่าคนจำนวนที่ top up จากจำนวนเดิมที่เข้ามาอยู่แล้วนะครับ รายได้ที่จะเกิดขึ้นในท้องที่เนี่ยก็อยู่ 7,000 กว่าล้านนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่าในตัวจริงแล้วเนี่ยตัวเลขจะมากกว่านี้นะครับผมเป็นตัวเลขที่มากกว่านี้ เพราะว่าการจองห้องพักต่างๆเนี่ยก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอครับ
อย่างไรก็ตามถือได้ว่างานเทศกาลสงกรานต์ในทุกพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตที่มีการจัดขึ้นเป็นการสร้างรายได้และกระจายเม็ดเงินให้กับภาคเศรษฐกิจทุกระดับ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่แสดงให้เห็นถึงภาคการท่องเที่ยวที่แข็งแรง โดยการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตมีความหลากหลาย พร้อมตอบโจทย์ให้กับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม เลือกปักหมุดมาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้ตลอดทั้งปีค่ะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต